เคล็ดลับสาว ห้าสิบ บวก ยิ่งแต่งยิ่งเด็ก ไอเรามันก็ปังซะด้วย ก่อนไปรับชมฝากกดติดตามเล็กพัชรินให้ด้วยนะคะ หนึ่ง เตรียมผิวด้วยมอยเจอไรเซอร์บำรุงผิว แล้วอย่าลืมกันแดดด้วยค่ะ สอง ใช้คอนซีลเลอร์ปกปิดเฉพาะจุดและต่อด้วยลงแป้งเบาๆ ผิวเรียบเนียนดูไม่แก่ค่ะ สาม ปัด blush on ควรจะเลือกเป็นโทนสีส้มนม ชมพูตุ่นๆนะคะ สี่ ลง primer ก่อนแต่งตา เลือกสีที่ไม่เข้มมากเกินไป ควรจะเลี่ยงแบบที่มี glitter ห้า อายไลเนอร์และ inliner สีน้ำตาล ตามด้วยปัดมาสคาร่าที่ขนตาเบาๆ จะดู soft แล้วก็ละมุนมากๆ หก ไม่ทาลิปสีที่เข้มจนเกินไป และไม่ควรจะเน้นที่ขอบปากเด็ดขาดค่ะ เจ็ด การเขียนคิ้วต้องใช้สีอ่อน แล้วให้เน้นกลางคิ้วไปถึงหางคิ้ว บริเวณหัวคิ้วเราใช้แปรงเกลี่ยจากตัวหางคิ้วมา จะทำให้คิ้วเนี่ยดูสวยดูหวานแล้วก็ดูละมุนค่ะ ได้เคล็ดลับทั้ง เจ็ด ข้อนี้ไปแล้วนำเอาไปใช้ดูนะคะ รับรองค่ะว่าจะทำให้การแต่งหน้าของเราเนี่ยทำให้เราดูเด็กลงอย่างแน่นอน ครั้งหน้าถ้าอยากจะได้เคล็ดลับการเลือกสีลิปสติกยังไงให้ปังให้พิมพ์คำว่าไม่สะดวกแก่เข้ามาเยอะๆค่ะ เดี๋ยวจัดให้ค่ะ